สวัสดีครับ รายการท้องถิ่น Ranger เทปพิเศษต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทปนี้ทีมงานเราได้คัดเลือกโครงการดี โครงการเด่นต้นแบบที่เราเคยออกอากาศไปแล้ว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันถึง สอง โครงการในเทปเดียว แต่จะเป็นโครงการแบบไหนนั้น เชิญทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
คือตำบลพะเนียดนะครับแยกเป็นสิบหมู่นะครับแยกเป็นสิบหมู่ ก็มี ครัวเรือนก็ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองพัน กว่าครัวเรือนนะครับประชากรก็มีอยู่ เจ็ดพัน เศษๆครับประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่ประกอบอาชีพในด้านการเกษตรทำนานะครับทำนาทำนาปีนะครับทำนาปีทำนาปีก็น้ำจากน้ำฝนแล้วก็ ทำไร่มันมันสำปะหลังครับ ก็ตำบลพะเนียด มีชื่อเสียงไปในทางไม่ดี แหล่งมั่วสุมยาเสพติดนะครับ ปัญหาความรุนแรงทางเพศนะครับทะเลาะเบาะแว้งนะครับและโดยเฉพาะ ในส่วนราชการนะส่วนใหญ่นะเขาจะเรียกพะเนียดว่าตำบลพะเนียดเป็นตำบลโคลัมเบียเมืองไทย เป็นพื้นที่สีแดงนะครับส่วนใหญ่ ส่วนราชการนั้นก็ จะตำหนิตำบลพะเนียดมากๆนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมเข้ามาก็จึงได้พยายามที่ จะประสานงานกับหน่วยงานราชการนะครับเพื่อ แก้ไขปัญหาความรุนแรงทั้งด้านยาเสพติดนะครับทั้งแหล่งมั่วสุมการทะเลาะเบาะแว้งนะครับแล้วก็ มีกระทั่งเด็กท้องก่อนวัยนะครับ
ความยากลำบากยาเกลื่อนถนน โคลัมเบียเมืองไทย ปัญหาเหล่านี้ต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วน เรื่องปากท้องเป็นหนึ่งในปัญหาที่หลายครัวเรือนต้องรับมือ และสร้างความเครียดให้แต่ละครัวเรือนได้ไม่น้อย นี่อาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่บีบให้คนเราต้องหลงเข้าไปพัวพันกับโลกแห่ง
พื้นที่เข้าไปในโรงเรียนนะครับเข้าไปใกล้ชิดกับเด็ก
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพะเนียดได้เล็งเห็นความสำคัญกับปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้มีโครงการตำบลพะเนียดตำบลต้นแบบคุณธรรมนำสู่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน นายพิชัย เชษชาญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะเนียดกล่าวถึงตำบลคุณธรรมว่าตำบลพะเนียดมีโอกาสดีๆที่เราสามารถขับเคลื่อนให้เป็นตำบลคุณธรรมต้นแบบได้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็สนับสนุนในการขับเคลื่อนนี้ให้เห็นเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมในโรงเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมให้กับประชาชนกับเด็กๆให้รู้จักคำว่าคุณธรรม และจริยธรรม เพื่อนำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง และเป็นต้นแบบให้ตำบล หรือจังหวัดอื่นๆ ได้ทำตาม เชื่อมโยงกับชาวบ้านในแต่ละหมู่บ้านให้รู้จักคำว่าคุณธรรม ช่วยกันปฏิบัติตนให้ดี เพื่อเป็นแบบอย่างของตำบลคุณธรรมต้นแบบต่อไป
ก็อันดับแรกๆนะครับอันดับแรกๆเราในเมื่อเราสอนคนเนี่ยเราแนะนำคนนะครับเราก็ต้องเริ่มจากพื้นฐานใช่ไหมครับเราเริ่มจากการพื้นฐานนะครับผมนะครับก็พาเด็กๆเนี่ยแรกๆก็มาจากไอ้เด็กจิตอาสานี่นะครับเวลาเจอเขานะครับผมก็ พอรวบรวมได้อ้าวสวัสดีครับอะไรเงี้ยนะครับเริ่มจากเด็กนะครับเริ่มจากเด็กก็เพื่อที่ปลูกฝังเขาให้เขามีจิตสำนึกที่แบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วผมเข้าไปโรงเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับเข้าไปโรงเรียนเข้าไปโรงเรียนอนุบาลบ้านพะเนียดเนี่ยนะครับคือโรงเรียนจริงๆแล้วโรงเรียนประถมนะครับโรงเรียนคำว่าโรงเรียนอนุบาลบ้านพะเนียดเนี่ยพอผมเข้าไปนี่ผมก็ขออนุญาตผอ.นะครับบอกว่าผอ.ขออนุญาตพบปะเด็กหน่อยนะนะครับผมเข้าไปผมก็หวัดดีครับอะไรเงี้ยคือมันต้องเริ่มจากเรานะครับการที่เราจะสอนเด็กเนี่ยอยากให้เด็กเนี่ยเคารพมากราบไหว้เรานะอ่อนน้อมถ่อมตนกับเราเนี่ยถ้าหากว่าเราอยู่ๆเราไปบอกอ้าวหวัดดีตะไลหน่อยสิหวัดดีนายกหน่อยสิเด็กไม่ทำหรอกครับแต่ถ้าหากว่าเรานะครับตัวเราเองเนี่ยเราสร้างพื้นฐานจากตัวเราเองหวัดดีค่ะหวัดดีครับอะไรเงี้ยนะครับเด็กเนี่ยเขาจะทำตามแล้วเราทำมาจนกระทั่งณวันนี้นะดูได้เลยนะครับไม่ว่าเด็กนักเรียนนะครับหรือผู้นำหรือเจ้าหน้าที่ผมนะครับเขาเรียกว่าไปมาลาไหว้นะครับเราสร้างพื้นฐานจากตรงนี้นะครับแม้แต่ผู้นำผมเนี่ยนะครับผมเข้ามาระยะที่มามาสร้างตรงนี้นะ ผู้นำผมยังบอกว่านายกเมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนนะผมพวกผมเข้ามาเนี่ยมาทำงานกันเนี่ยไม่เคยสวัสดีกันนะแต่พอนายกเข้ามาเนี่ย ผมเองก็ต้องปฏิบัติตามที่เห็นนายกสร้างคนพัฒนาคนนะเริ่มจากเด็กอายเด็กเหมือนกันนะครับผมก็ต้องทำตามเหมือนกันครับ
ผลลัพธ์ที่ตามมาคือการเสพยาเสพติดน้อยลง การพนันไม่มีเด็กๆทุกคน happy รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อคนรอบข้าง ประชาชนมีความรักสามัคคีกัน เกิดเป็นตำบลต้นแบบที่แต่ละหมู่บ้านในชุมชน ไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความสุขกันทั่วหน้านำไปสู่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนกันเลยทีเดียวล่ะครับ
ครับวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยกับเด็กๆนะครับว่า กิจกรรมที่เราทำมาโดยตลอดนะจิตอาสาจิตอาสาพัฒนาพะเนียดเนาะ หรือว่าตำบลคุณธรรมแห่งแรกของประเทศไทยเนี่ย ที่เราทำมากันตั้งแต่แรก คิดว่าอุปสรรคปัญหาอุปสรรคแรกๆนะก็ก็มันก็มีเนาะแต่ตอนนี้เราก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะทำมา โดยมาทำมาโดยตลอดจนกระทั่ง เด็กๆก็มามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็คุณครูนะครับก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับและณวันนี้ หนูๆเราจะเริ่มอีกเมื่อไหร่นะ
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนาหลังจากโควิดเนี่ยเราก็หยุดหยุดพักผ่อนไประยะหนึ่งเพราะว่ากลัว หลานติดโควิดเนาะกลัวหลานติดโควิดเลยก็เราก็มาเริ่มทีนี้ก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนาโดยที่ปปสภาคนะครับก็จะมามีส่วนร่วมด้วยนะครับแล้วก็การสนับสนุน ดูแลของท่านผอ.คุณครูนะครับท่านผอ.มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับที่เรามาทำส่วนตรงนี้
ครับ อืมครับ ในส่วนของโรงเรียนนะครับโรงเรียนเราคุณครูก็ได้ฝึกให้เด็กนะครับได้รู้จักการมีส่วนร่วมและการที่รักชุมชนนะครับให้เขามีความสำนึกรักบ้านเกิดของเขานะครับก็คือหนึ่งในสถานที่ในโรงเรียนนะครับแล้วก็วัดแล้วก็ชุมชนตามหมู่ต่างๆนะครับโดยที่ในโครงการนั้นๆเราจะฝึกให้เด็กนั้น มีการรู้จักแยกขยะด้วยนะครับแล้วก็นำขยะเหล่านี้ไปแปลสภาพเป็น เป็นเป็นเป็นเงินเพื่อมาซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ รู้จัก ทำความสะอาดในส่วนของชุมชนให้มีความเรียบร้อยนะครับจะได้มีความสำนึกรักบ้านเกิดของตนเองครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลเพนียดต้องการพัฒนาสังคมส่งเสริมคุณภาพชีวิตยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นเพื่อความผาสุกและพึงพอใจซึ่งนั่นจะหมายถึงการเพิ่มผลดีเข้าสู่สังคมและเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
ด้านความนะครับมั่นใจนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหา ความรุนแรงปัญหาต่างๆในตำบลพะเนียดของเรานะครับอันดับแรกนะครับอันดับแรกในเมื่อผมพูดไปถึงเรื่องศาสตร์พระราชาหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับที่ใดมีน้ำ พี่น้องประชาชนจะอุดมสมบูรณ์นะครับในส่วนนี้นะครับ การสร้างคนพัฒนาคนก็เช่นเดียวกันครับสร้างคนพัฒนาคนนั้นณวันนี้เราทำแล้วเราสร้างแล้วนะครับก็อยากให้พี่น้องชาวตำบลพะเนียดนะครับได้ช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลลูกหลานนะครับดูแลลูกหลานและผู้นำ ก็ให้ช่วยกันดูแลลูกหลานเช่นเดียวกันนะครับเพื่อสนับสนุนให้เขาไปในทิศทางที่ดีนะครับก่อนอื่นบอกว่าเราต้องสร้างคนพัฒนาคนให้ลูกหลานนั้นมีความรักความสามัคคีนะครับแล้วก็ด้านคุณธรรมหรือ ความรักความกตัญญูนั้นต้องเข้ามาพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่จะพัฒนาลูกหลานเราให้อยู่ในกรอบตลอดไปเพราะฉะนั้นผมหวังว่าตำบลพะเนียดเรานะครับจะเป็นตำบล คุณธรรมเป็นต้นแบบ ของตำบลพะเนียดและจะขยายไปสู่ชาติบ้านเมืองเราอนาคตของชาติบ้านเมืองอยู่ที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ต้องช่วยกันครับ
โลกร้อนมุ่งสู่วิกฤตโลกเดือด การใช้ชีวิตที่เร่งรีบของมนุษย์ การลดลงของพื้นที่ป่าไม้ สภาวะโลกร้อนเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากโลกไม่สามารถระบายความร้อนที่ได้รับจากรังสีดวงอาทิตย์ออกไปได้อย่างปกติ จึงทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือโลกของเราร้อนขึ้นจากฝีมือมนุษย์มากกว่าปัจจัยอื่นๆ กิจกรรมของมนุษย์ทั้งจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล การตัดไม้ทำลายป่า และอุตสาหกรรม เร่งให้เกิดภาวะโลกร้อน และในที่สุดนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศที่เป็นอันตราย ก่อให้เกิดความเสี่ยงมากมายต่อมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลก คำถามคือ มนุษย์ล้มเหลวในการดูแลรักษาโลกแล้วจริงๆงั้นหรือ
ครับก็สวัสดีครับผมกฤตภพ เฉื่อยฉ่ำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อบต.ทับน้ำนะครับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลที่อยู่ในอำเภอบางปะหันนะครับพื้นที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มมีอาณาเขต สิบสองจุดห้าหก ตารางกิโลเมตรนะครับหรือ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ไร่ พี่น้องประชาชน ห้าพัน คนประกอบอาชีพทางการเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ทำไร่บ้างบางส่วนคือไร่มันเทศซึ่งเป็นชื่อเสียงของในพืชเกษตรในพื้นที่เราครับ
ด้วยสภาวะปัจจุบันนี้นะครับอุณหภูมิของโลกเราเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายนะครับในเรื่องของ ภัยแล้งนะครับเกิดภัยแล้ง เกิดภาวะโรคระบาดต่างๆนะครับ
ปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะก็เกิดจากสองภาคส่วนค่ะ คือภาคประชาชน นะคะในการในการที่ประชาชนใช้ชีวิตความเป็นอยู่นะคะแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมนะคะเป็นในส่วนที่มีการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตประจำวันนั้นนะคะสองสิ่งนี้ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะถ้าเราไม่แก้ปัญหา สองสิ่งนี้อย่างจริงจังนะคะมนุษย์เราก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
ก็เห็นว่าสภาวะโลกร้อนเนี่ยมันเป็นปัญหา และเป็นปัญหาใหญ่ของ ชาวโลก เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์อย่างอื่นที่มันสร้างมลภาวะหรือมลพิษให้กับอากาศ ทำให้เป็นเรือนกระจก มันก็จะมองเห็นกันได้เลยว่า อากาศในยุคนี้อุณหภูมิมันสูงขึ้นมาก เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ร้อน ไปถึง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ องศา บางทีก็ถึง สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น เราต้องมาร่วมมือ ช่วยกัน ในการที่จะแก้ปัญหา แก้คนเดียว แก้ในกลุ่มเดียวก็ไม่ได้ มันน่าจะทั้งประเทศนะ ทั้งโลก
อุณหภูมิ สี่สิบ องศา มันไม่น่าเป็นไปได้นะ มันเกิดขึ้นแล้วจริงด้วย นะครับฉะนั้นถ้าพวกเราไม่ตระหนัก พวกเราไม่กระตุ้น พวกเราไม่ ไม่ไม่จริงจังกับเรื่องพวกนี้นะครับ ที่จะลดก๊าซเรือนกระจก คือไม่ปล่อยคาร์บอน ออกไป ในอากาศทั้งหมดเนี่ย มันเป็นต้นเหตุของโลกร้อน แล้วพวกเราเนี่ยจะใช้ชีวิตลำบาก นะครับ ถ้าไม่ช่วยกันสร้าง ทั้งทรัพยากรต่างๆในการผลิตอาหารนู่นนี่มันจะยาก การดำรงชีวิตจะยากขึ้น นั่นก็ฝากฝากพวกเราว่าหรือพี่น้องประชาชนทั้งทั้งเราทั้งโลกนะ ช่วยกันนะครับ อย่าปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไปลดการเผา ลดการใช้พลังงานซึ่งซึ่งมันเป็นมลภาวะ ภาคอุตสาหกรรมมาปล่อยควันพิษออกมาอย่างเงี้ย ลดได้เรื่องพวกนี้ลดได้เพื่อให้ไม่เกิดภาวะโลกร้อน แล้วก็ช่วยกันสร้างสิ่งที่ต้อง เป็นเรื่อง support ว่า คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันอยู่เนี่ยจะเอาอะไรไปเก็บกักมันจะเอาอะไรไปดูดมันเข้ามาเก็บไว้ แล้วก็สร้าง ออกซิเจนขึ้นมานะครับในในบ้านเราครับ
อบต.ทับน้ำได้จัดทำโครงการสร้างเมืองสีเขียวเพื่อพื้นที่ตำบลทับน้ำตำบลบ้านม้าให้เป็นเมืองสีเขียวของต้นไม้พร้อมมุ่งสู่การเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบคาร์บอนต่ำและได้กำหนดเป้าหมายให้มีการปลูกต้นไม้ในพื้นที่ตำบลทับน้ำและตำบลบ้านม้า หนึ่งแสนห้าหมื่น ต้นภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ปัจจุบันได้ดำเนินโครงการมาเป็นระยะเวลา ห้า ปีต่อเนื่องซึ่งมีต้นไม้ในพื้นที่มากกว่า เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสอง ต้นพร้อมทั้งได้ดำเนินโครงการ Low Carbon City หรือกิจกรรมคาร์บอนเครดิตเพื่อการซื้อขายคาร์บอนเครดิตโดยประชาชนมีส่วนร่วมอีกด้วยนะครับ
ก็เรียนแบบนี้นะครับเรื่อง เมืองสีเขียว ผมนั่งที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้วผมก็พยายามทำที่นี่เดิมทีเนี่ยเป็นที่พื้นที่แห้งแล้ง หน้าแล้งเนี่ยไม่มีน้ำเลยมีแต่ความแห้งแล้งกันดารหน้าน้ำน้ำท่วมนะซึ่งเป็นปัญหาซึ่งซ้ำซากมาก ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นแบบนี้นโยบายที่เราจะนำมาสู่พัฒนาท้องถิ่นเนี่ย มันควรจะต้องมีอะไรมีน้ำผมเริ่มมาจากน้ำก่อนนะครับเราบริหารจัดการน้ำจนมาถึงวันนี้มันมั่นคงสมบูรณ์แล้ว แล้วก็เริ่มมาปลูกต้นไม้ เมื่อปีประมาณห้าแปด เพราะเราจะแก้ปัญหาความร่ม ความแห้งแล้งนะครับให้เกิดความร่มเย็นให้ได้เมื่อมีน้ำต้นไม้ก็ต้องอาศัยน้ำนั้นคำว่าเมืองสีเขียวผมเนี่ยผมทำมา เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับวันนี้มันเกิดผมผลเป็นรูปธรรม เรามีต้นไม้อยู่ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสอง ต้น ต้นไม้ซึ่งอายุที่เราปลูกใหม่นะอายุมันก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้นะวันนี้เรื่องเมืองสีเขียวเรื่องเราสร้างความร่มเย็น อากาศที่นี่นะจะบริสุทธิ์กว่าที่อื่นๆนะครับเรามีความร่มเย็นเรามีความร่มรื่น ป่าไม้ก็คือป่าไม้ต้นต้นไม้ต้นเนี่ยเป็นป่าไม้ ไม่ได้ นะครับวันนี้เรามีต้นไม้เนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม ต้นเป้าหมายเราภายในปี เจ็ดสอง แผนที่เราทำโครงการคือจะเราจะต้องปลูกต้นไม้ทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น ต้น ภายในปี เจ็ดสอง นะครับซึ่งเมืองสีเขียวเนี่ย เราเชื่ออย่างนี้นะและเราก็ โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยวิสัยทัศน์ในการพัฒนา อบต.เนี่ยเรื่องโลกร้อนอันนี้เราเราเรียนรู้มานานแล้ว ว่า ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาในการปลูกป่าหรือรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยในอนาคตเราเจอปัญหาโลกร้อนแน่ซึ่งมันมาถึงจริง มาถึงเร็วกว่าปกติวันนี้เราได้รับ ความร้อน สี่สิบ องศามันไม่น่าเชื่อนะมันมาเร็วกว่าปกตินั้นพื้นที่เราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่าข้างนอก นะเรากล้ายืนยันได้นะได้ว่าพื้นที่ต่อทับน้ำเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าข้างนอกอันนี้ความแห้งแล้งเราหมดไปแล้ว ตอนนี้เราก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีเรามีความร่มรื่นแล้วครับ
ชาวบ้านก็มีความยินดีนะคะกับโครงการที่ทาง นโยบายของผู้บริหารของเราได้มีการ แนวคิด หรือมีวิสัยทัศน์นะคะในตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนหนึ่งเรื่องการเพิ่มเพิ่มเมืองสีเขียวหรือแม้กระทั่งลดภาวะ ก๊าซเรือนกระจกนะคะการขายคาร์บอนเครดิตนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านมีความยินดีเพราะว่าเป็นผลพลอยได้ของชาวบ้านที่ได้ปลูกต้นไม้แล้วจะได้มีมีรายได้เพิ่มมากขึ้นในการขายคาร์บอนเครดิต
คือถือว่าประสบความสำเร็จครับ เพราะว่า คนคนพอรู้พอรู้พอเห็น อย่างชายถนนตามตามชายถนนตามหมู่บ้านเราเนี่ย ตอนนี้ต้นไม้เต็มเลย จากเมื่อก่อนไม่มีต้นไม้เลยนั่นแหละคนก็มองเห็นว่าโอ้โหพอปลูกแล้วมันมีความร่มรื่นในหมู่บ้าน
ทางอบต.ก็มีการแจกกล้าไม้เนี่ยรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนเนี่ยปลูกต้นไม้อย่างน้อยหนึ่งคนหนึ่งต้นนะคะ เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนนะคะ ก็ อย่างน้อยก็หนึ่งต้นเนี่ยก็สามารถที่จะผลิตออกซิเจนนะคะ ก็ทำให้ให้โลกเราเนี่ยลดความร้อนได้ เพราะว่า อย่างที่เรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยเราก็สัมผัสได้ถึงความเย็นที่ต้นไม้เขาแผ่ออกมาให้เรา เพราะนั้นถ้าหนึ่งคนหนึ่งต้นหลายๆคนก็หลายๆต้นก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยสามารถที่จะ ลดโลกร้อนได้นะคะ
โหดีมากเลยคืออบตระยะหลังเนี่ยเขามาทำโครงการ อะไรบ้านเมืองสีเขียวปลูกต้นหมากรากไม้เนี่ยคือ ผมเองก็เห็นด้วยกับทางอบตเขาเลยก็ ก็ เข้าร่วมกับโครงการทั้งทางอบตก็ได้ผลดีครับคือเราปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยนอกจากได้ความร่มรื่นของบรรยากาศบ้านเราแล้วยังตอนหลังเนี่ยเขายังมี การมาขายคาร์บอนเครดิตด้วยก็ก็ยิ่งได้รับผลประโยชน์ดีขึ้น
ครับวันนี้ก็ต้องฝากขอบคุณทาง สมาคม องค์การบริหาร ส่วนตำบลแห่งประเทศไทยนะครับ โดยท่านประธานก็ได้ เข้ามา ให้ทีมงานมาและให้ผมได้เผยแพร่ องค์ความรู้ต่างๆนะครับที่เราได้บริหารจัดการท้องถิ่นมา ผมก็อยากเรามาทำเรามามุ่งเน้นนะครับ นโยบายที่อบต.ท่าน้ำได้ทำลงไปเนี่ยคือการสร้างเมืองสีเขียว แหล่งผลิตอาหารปลอดภัยส่งเสริมการท่องเที่ยวแนวทางที่จะนำพาพี่น้องไปในอนาคต